โอ้ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องใส่ลงไป หมกนึ่งปลากด พอแล้วก็ตำบาดนี่ อ้าวพี่น้องแหลกแล้วนึ่งปลากดแซ่บๆกินกับข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวพี่น้องไปพี่น้อง ใส่เกลือเข้าไปด้วยคาบไปได้ก็คือปลาแดกพี่น้องเอ้ย มันจะได้มีความเผ็ด สูตรนี้สูตรเขายังหน่อยมันจะได้นัวๆปรับมักซิบเลยล่ะ เสียพื้นก่อน ตอนปลาใส่ไปในถ้วยหิน พอ ยังไม่ได้พี่น้องโรยต้นหอมแซ่บๆตามด้วยพริกพี่น้อง ซีลาวใส่เข้าไปโอ้โหพี่น้องเลย บอกคำเดียวเนี่ยไปนึ่งไฟเราต้องคัดทีนี้เราก็ใส่ ตามด้วยพริกไทยพี่น้องโรยพริกไทยอีก มันจะได้หอมง่ายๆไปปิดฝาเว้นเดี๋ยว ตั้ม ปลาน่าจะสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็ได้เวลาเอาผักลงบาดนึง ผักกาดซ้อมบานคอยเอิญในนี่เห็น ใส่ลงไป ผักกะหล่ำใส่ลงไป มากันนี่โมหูค่อยโมหูคือเดียว จากบ้านที่เจ้าเอิญมากอย่างนั้นบ้านเราก็จะเอิญมากอย่างโมหูมาบวบนะโอ้ยลืมไป ใส่มาบวบลงไป บ่ได้ก็ใส่หน่อไม้ลงไปพี่น้องเอาไปกับ หน่อไม้กินกับ ป่นกับนึ่งปลาเนี่ยปรับมักซิบเลยแหละ
เอ้าเบิ่งใกล้ๆ
ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องสูงให้พี่น้องบ้าง เห็นยังไม่เห็นต้นปลาเด้อพวกเรายังไม่ได้เปิดเอาพักถมมันอยู่เอาปิดฝา ปิดฝาจัก10 นาทีพร้อมกินเลยบาทนี้พี่น้อง สุกแล้วพี่น้องบาทเนี่ย ปิดไฟยังเนาะปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วใช่ไหม เอาพี่น้องโอ้โหท้องปรากฏ อุ๊ยอุ๊ยฮ้อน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  เหนียวฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮะ ตัวข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน
เบิ่งเนื้อปลานะ
เนื้อปลา เครื่องเยอะเข้มข้น ปั๊บเลยพี่น้องแซ่บ
ข้าวเหนียวเนาะ
สุดยอดพี่น้อง อย่าลืมไปทำกิน คิดฮอดข้าวเหนียวเลย